สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้ติ๊กอะจะมาล้างทำความสะอาดหอยนะคะ เอาไว้จะต้มแกะตากแห้งกันเนาะค่ะเนาะ ติ๊กก็แช่น้ำเข้าไปสักพักแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ติ๊กจะมาล้างเด็ดเอาเศษพวกเศษหินพวกเนี้ยนะคะ ติดอยู่นี่เนาะ แล้วก็มาล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วเอาไปต้มกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะติ๊กก็จะต้มเอาแค่เนี่ยค่ะเพราะเขาอ่านเนาะ จะประมาณนี้ค่ะ จะบ่ได้ให้เขาต้มให้เขาแบบเนื้อหลุดออกมานะคะ นี่เนาะแต่เราค่อยจะเอามาผ่าเคิงตากค่ะ เดี๋ยวตีเขาแกะก่อนนะคะเนาะ
Det er enkelt å
ค่ะหลังจากที่ตีแกะเรียบร้อยนะคะ อันนี้ตีแกะแค่เครื่องเดียวก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวลองตากไปก่อนค่ะ
Ja.
แต่ตีก็เป็นร้านแล้วก็สายอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ตีจะมา อะไรลูก <laughs> อันนี้ตีจะมาตัดเอาหมอยห่อแล้วก็ผ่าเครื่องนะคะเนาะ หมอยเพิ่นว่า
Skal jeg sette på?
อันไหนค่ะเอียงเกาะ นี่เอาใส่นี่ลูก ตัวหน่อยก็อยากซอยค่ะ
Stoppen, og så gjør du de tingene som du har lært deg.
สวัสดีครับคุณลุงป้า ด้วยลูก สวัสดีครับก่อน
Har du funnet hvordan du kan homme på pila og ramme pil og sånn forskjellig nå?
ตีจะผ่า เครื่องแบบนี้ค่ะ เพื่อในการให้มันแห้งง่ายค่ะ มันจะได้แห้งง่ายนะคะเนาะ
Hæ?
ผ่าเครื่องประมาณนี้ค่ะ
Det må du se videoen som er før, da.
เดี๋ยวห้องขอไปตากกันพี่น้อง
Allerede har det.
Jeg liker ikke den.
นายนี่ เห็นไหมตัดออก นี่
Jeg liker ikke.
ที่จริงบ่ผ่าที่จริงถ้าเกิดว่าหนึ่งบ่ผ่าก็ได้ค่ะ แต่ว่าตีอยากให้มันแห้งเร็วค่ะ
Hæ?
เพื่อเซฟเวลาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยผ่าค่ะ
Hallo.
นี่ค่ะ ตีเหลือไว้เครื่องนึงอยู่ค่ะเดี๋ยวตีจะไปเฮ็ดเมนู อบชีสให้เด็กหน่อยนำนะคะ ตีก็ได้ทำการ ชำแหละนะคะพาเครื่องเรียบร้อยนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาตากกันค่ะ โดยใช้เครื่องนะคะเนาะ ก่อนอื่นตีจะวางกระดาษทิชชู่ลงไปก่อนค่ะ เพราะว่ากันให้น้ำที่เขาหยดลงไปจะได้บ่เลอะนะคะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าไอความร้อนมันจะออกมาตามรูนี่ค่ะช่องรูนี่เนาะ วางลงไปเลย หอยของเราค่ะที่จะความหนาเข้าลงค่ะพี่น้อง เวลาเขาออกมาเป็นแผ่นจะได้สวย ความหนาเข้าลงค่ะ ถ้าเราบ่มีเครื่องบ้านเราอากาศร้อนเนาะค่ะเราก็สามารถเอามาเฮ็ด ตากแดดได้เลยค่ะ แบบนี้ บ้านตีกะจะดีแน่นะคะเพราะว่าเขาสามารถเก็บหอยได้แบบว่า ฟรีๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีจำนวนที่หลายเนาะคะ ตีก็สามารถมาเฮ็ดแบบนี้ดัดแปลงแปรรูปเป็น อาหารเก็บไว้กินได้โดนๆเนาะค่ะถ้าบ้านเฮากะ อาจจะซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่เฮาก็ซื้อได้ค่ะช่วงที่เขาราคาถูกเนาะ เอามาเฮ็ดไว้ค่ะ ว่าหลังจากที่ตีไปเช็คราคา <laughs> ตามท้องตลาดนะคะที่อบแห้งเรียบร้อยแล้วค่อนข้างมีราคาแพงเลยค่ะ เฮาก็อาศัยช่วงที่มันลดราคานะคะหอยแมลงภู่ ขาลงเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮาก็มาเฮ็ดไว้ถ้ากินก็ได้ค่ะ อันนี้ตีตั้งใจว่ายามเฮาไป Holiday House เนาะค่ะเฮาก็เอาเขาไปนำได้ไปไสก็เอาไปนำได้ค่ะอย่างน้อยเฮาก็มีวัตถุดิบ นะคะ ไปนำเนาะแล้วก็เฮาอยากกินมาม่าสมมุติว่าเฮาอยากกินมาม่า สักชามหนึ่งเนาะค่ะหรือว่าอยากเฮ็ดกับข้าวต้มยำทำแกงเนาะ เฮาก็เอา หอยเฮาเนี่ยค่ะ เฮ็ดเมนูต่างๆได้เลยเนาะค่ะเนาะ โดยที่ เฮาพกพาไปนำได้ตลอดค่ะ แล้วก็อาจจะมีเห็ดอบแห้งนะคะแล้วก็ใส่กับหอยอบแห้งของเฮาเนาะค่ะเนาะก็สุดยอดแล้วค่ะกินกับมาม่าเนาะค่ะเนาะ เป็นไอเดียที่เจ๋งมากค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำแนะนำนะคะ FC เฮา แนะนำตีมานะคะตีก็เอามาลองเฮ็ดเบิงสรุปแล้วว่าติดใจค่ะพี่น้องพ่อใหญ่ก็ติดใจค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเฮ็ดเพิ่มนะคะ ทำเพิ่มไป เราจะมีอาหารตุนไว้ตลอดค่ะ จักหน่อยก็สิเฮ็ดเมนู อิหยังก่อนล่ะ ลืมเมื่อกี้ เป่าอยู่ อบชีสให้เด็กๆค่ะ บ่แม่นเด็กๆหรอกค่ะ ผู้ใหญ่ก็สิกินนำเนาะ ตีก็จะเป่านะคะ ด้วยอุณหภูมิแบบว่า ปานกลางเนาะค่ะ บ่แห้งเกินไปแล้วก็จะทิ้งไว้ทั้งคืนค่ะ เหมือนเช้าเราค่อยมากลับหน้าเขาเนาะ นี่อาจจะได้แค่2ถาดค่ะ นี่ค่ะ ในนี่เนาะ อาจจะได้แค่2ถาด อันนี้ค่ะ ค่ะ ถาดที่2บ่เต็มปานใดค่ะ แต่ก็โอเคแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้ง
August.
อุณหภูมิปานกลางพอค่ะ
Ja.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ค่อยมากลับหน้า
Nei, du trenger ikke pappa sin hjelp når du kikker på YouTube.
กันเนาะค่ะเนาะ
Det ser helt ut som du har det bra. Vet du?
ค่ะในนี้มันก็จะ มี
Har du et bra spill på anbefale?
ถึง 65 70เนาะค่ะเนาะ 70ค่ะ ที่ก็ใส่แค่ประมาณ
Anbefal. Pappa sa
45 50 ก็พอค่ะ
har du et bra spill?
นี่ เราก็จะทิ้งเข้าไว้ทั้งคืนเนาะค่ะ ให้ลมร้อนเข้าเป่าอยู่นี่ทั้งคืนเลยเนาะ แล้วก็มื้อเช้าเราจะมากลับหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้ามื้อใหม่ค่ะ นี่ มาดูซิแห้งหรือยัง แห้งดีแล้วค่ะ บาดแห้งเกินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ กลับหน้าบ่ยากเลยค่ะ กรอบ กินได้เลยได้นี่ค่ะ <laughs> บ่ต้องทอด เพราะเขาสุกแล้วเนาะ นี่ สงสัยเวลาจะกินต่อมาแช่น้ำอีกจักหน่อยได้นี่ค่ะ ยามจามให้กับข้าวเนาะ ว่าสงสัยมันกรอบเกินแล้วค่ะตอนนี้ รอบนี้แม่ รอบก่อนบ่ปานใดค่ะ บ่กรอบปานใด รอบนี้ตีอันนั้นเข้าไว้ทั้งคืนเนาะ ตากอบไว้ทั้งคืนเลยค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ กรอบก็ใช้ได้อยู่พี่น้อง เป็นจั่งใดเหมือนเราอบ ปลาหมึกเนาะ ซิมก่อนเด้อค่ะ ซิมก่อน แซ่บ กินเล่นได้เลยค่ะ เราถ่ายดูกันแป๊บนึงค่ะ อร่อยเลยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเอามาทำอีกเนาะค่ะเนาะ ที่เหลืออยู่เครื่องนึงเลยค่ะ ติดตากพอได้หมด เฮ็ดจริงแล้วมันตากได้5ถาด ได้4ถาด แม่นบ่ล่ะ เออค่ะ 4ถาดเนาะ แต่ว่าตีตากแค่2ถาด เพราะว่า ถ้าตากพร้อมกันทีเดียว5ถาดแล้วมันก็แห้งบ่พอ บ่เสมอกันค่ะ ข้างล่างมันก็จะแห้งกว่าข้างเทิงมันก็จะบ่ทันแห้ง ตีก็เลยตาก2ถาดสักก่อน ในมื้อแรกจะตากใหม่ ตากเพิ่มอีก2ถาดค่ะ ก็สิประมาณส่ำกันนี่แหละค่ะ ไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ว่าติดตากเรียบร้อยแล้ว หน้าตาออกมาก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตีก็จะขอกินกาแฟเนาะค่ะ ตอบคอมเมนต์พี่น้องก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้แต่เช้าเลยค่ะ ตีตื่นขึ้นมาแต่7โมงเช้านะคะ ยังหน่อยพอได้ตื่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ จั่งใดก็ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ตีด้วยค่ะ คลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ